นักชกในดวงนะครับ นายเบญจพลเสี่ยเมนะครับเสี่ยเมเพชรสุ
น่าจะเบียดสู้กันอย่างสนุก
ฐานฟ้านะครับชกมานานในเรื่องคู่มวยนี่ไม่ต้องห่วงชอบมวยแบบไหน วันนี้ต้องขอบคุณมอเตอร์นะครับศูนย์ สอง หก หก สองนะครับปลายยกเอาเตะขวามา
เบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวทาดหางรับไปทันทีสามหมื่นปะแม่ไม้มวยไทยด้วย
สถานฟ้ามีลูกคู่นี่เขาในอาชีพจะ
ฟ้าน้ำเงินเพชรมนตรีเอาฟันไปไม่อีกฐานฟ้าแดงนะครับน้ำเงินเพชรมนตรีหลังนี่อย่ากลัวรุ่นพี่นะไม่กลัวแล้วเพชรมนตรีเอาเตะมาเอาเอาเอามาอย่า
นี่ครับก็เขาบอกว่าสถานบอกตอนเริ่มหัดมวยกับรุ่นพี่อย่างสะท้านฟ้าแล้วยังได้น้ำหนักหนึ่ง
ตกใจจะแหยงไม่ได้พอสะท้านฟ้านี่ขู่เหลือเกินหนีมานิ่งนะครับไม่บุมบาม
โอทีดีเพราะมีเซลแทงไปทานรุ่นพี่ถ้ากลัวแล้วเอาขวาไปติดไปติดไปติดไปโอ้หลุดอีกแล้ว
เตอร์ครับผู้จำหน่ายเทียนสมภพลุ่งโลดศูนย์ สอง หก หกมีสองกลิ่นครับกลิ่นลาเวนเลมอนวิงเวียนศีรษะหน้ามืดขอขอบพระคุณครับ
เริ่มอยากขยับเร็วเหมือนกันนะครับด้วยนะครับไม่รีบไม่ร้อนคอยดึงคอยโต้
เงินเพชรมนตรีเอาขวาประธานฟ้าเออเอาเอาแต่อย่าทำให้ผมหมดแรงนะเดี๋ยวผมไม่มีแรงรุ่นพี่เยอะแล้วโอ้โหลูกนี้จับบัดบัดสองไปหนึ่งสองสามนะครับฐานฟ้าเอาขวามาเพชรดูดีเลยเอาขวาติด บุกมาจับมาต่อยเปรี้ยงปร้างเปรี้ยง
อ่าตอนอยู่ที่รุ่นน้องแล้วครับเพชรมนตราเดินช้าหรือว่ามัวแต่ยืนคุยนี่ครับมาดูครับแกค่อยๆออกครับมาแล้วนี่ยังไม่ได้ถึงยกเก่งนะยังไม่ถึงยกเก่งของฝ่ายแดงนะครับยกเก่งยกสี่แต่ว่าตอนนี้ดูมา
เพชรมนตรีไปยืนเอานะครับหมัดหน้าคอยแย่ บางจังหวะนี่เน้นๆเจ็บๆเอาแล้วครับแข้งไม่ยอมเสียเปรียบนะครับมีแข้งขวานี่โต้คืนเกี่ยวเบียดเข้าไปแบบนี้สนุกแน่เลยครับเอาเริ่มเกาะได้ตีได้ไม่ได้
และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่เครื่องดื่มเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยเครื่องดื่มโสมโอทีดีขวดใหญ่แค่สิบบาทนะครับขอบคุณออนิวมิซูบิชิไทยจำกัดน้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยขอนแก่นมิติใหม่แห่งการท่องเที่ยวขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้ถือว่านะครับเพชรมนตรีนี่หลายๆไฟก็มาพลิกในยกที่สี่นะครับมาดูนะครับโอ้สถานปล้ำในแต่ก็ยังตีอันนี้เก๋าจริงๆนะครับดูนะครับคอยเกี่ยววง
ใส่ไม่ยั้งเอาขวาสวยโต้โอ้โห เปรี้ยงมาแทงไป ล็อกไว้ เอาขวาไปโอ้ลูกนี้ได้จับขึ้นไป เอาเตะติดขวาจับคืนไปโอ้หมัดมาเตะไป ตีไล่ไม่โอ้ มาบุกต้องบุก
โอ้โหแต่ว่าดูครับพยายามเก็บ
นี่คอยสกัดเอาไว้หลุดหลวมโอ้โหนี่แหละ
ลุงโดดครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
แม่เข้า
ทำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำใน สะท้านฟ้า อาศัยความเก่าแล้วครับคอยล็อกคอยไล่แขนกดเอาไว้ดูนะครับเพชรมนตรีฟ้า
เอา แม่ ชกน้ำเงินเพชรมนตรีนะครับ ดูดิ นี่ นี่แหละครับนักมวยก็ดูด้วยนะรุ่นพี่กับรุ่นน้องเขาต่อยกันแบบประสบการณ์เยอะเอา กำลังโอ้โหแตกด้วยนะโอ้แตกด้วยนะครับแตกด้วยสะท้านฟ้าแต่ไม่ต้องห่วงผู้ชงด้วยเลยทีเดียวเอาเปรี้ยงปลายเปรี้ยงปลายรัตนวงศ์แล้วก็ทีมงานครับ
ครับอ่านี่ครับมาอีกหนึ่งนาทีนี่
ครับ ก็ ทำการดูคะแนนเรียบร้อยแล้วก็ แดงนะครับก็คือสะท้านฟ้านะครับออโต้อาวันชนะเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์นี่นะครับแล้วก็จบคู่นี้ก็เดี๋ยวชมคู่เอกเลยเพชรส่องแสงกับดอกไม้